เนื้อหาบทนี้เขาว่าเรื่องของ house และ home นะครับ ในส่วนของตัวเริ่มต้นนะครับก็จะพูดถึงเรื่องไวยากรณ์หรือ grammar ซึ่งมีการเลือกใช้ some any a lot of this that these those นะครับส่วน vocabulary ก็จะพูดถึง adjectives หรือคำคุณศัพท์ซึ่ง บทก่อนหน้าก็มีการพูดถึงไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะมาส่วนของ everyday English ก็คือ numbers and price ก็คือจำนวนตัวเลขและก็ราคา reading นะครับจะพูดถึง inside the House of Parliament นะคืออยู่ใน รัฐสภาภาย listening จะพูดถึง five conversations นะคือบทสนทนา 5 ชุดและท้ายสุด writing จะว่าเรื่องของ describing your home คืออธิบายเกี่ยวกับบ้านของคุณ โดยเนื้อหาส่วนแรกครับ grammar there is there are there is there are มีความหมายเหมือนคำว่ามีนะครับแต่เราจะไม่ใช่คำว่า have ในภาษาอังกฤษว่าเราบอกว่าอะไรมีอะไรสักอย่างเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าใครมีอะไรแต่บอกว่ามีบางสิ่งอยู่ในตรงไหนของบางสิ่งบางอย่างเราใช้คำว่า there is there are โดยมีแนวคิดที่ว่าอะไรที่เป็นชิ้นเดียวอันเดียวนะเราจะใช้ there is นะที่มากกว่านั้นก็ใช้เป็น there are นั่นเอง ข้อ 1 Where can you find the words in the box? In the living room, kitchen or bathroom? นั่นคือหมายความว่าคำที่อยู่ในช่องตารางข้างล่างเนี่ย ตัวไหนคุณสามารถเจอได้ที่ห้องไหนนะก็คืออะไรที่เจอใน living room หรือห้องนั่งเล่นหรือห้องนั่งเล่นนะครับอะไรที่เจอในครัวหรืออะไรที่เจอในห้องน้ำก็มีโซฟานะนี่ก็ทับศัพท์ก็คือที่นั่งที่นิ่มๆนะครับ cooker นี่คือพวกตระกูลเครื่องปรุงอาหาร ที่เป็นระบบไฟฟ้าอาจจะเป็น rice cooker เช่นข้าวหม้อหุงข้าวเป็นต้น shower คือฝักบัว fridge คือตู้เย็นนะครับ towel คือผ้าเช็ดตัว shelf ก็คือชั้นวางของ lamp คือเป็นโคมไฟนะครับ kettle คือชากาน้ำ plate คือจาน mirror กระจก armchair คือเก้าอี้สัตว์ที่มีที่วางพนักมีวางที่วางมือและ toilet คือห้องและชักโครกนะครับการนั่งลงไป ซึ่งนำมาสู่ประโยคสนทนาในหัวข้อที่ชื่อว่า a flat to rent นะครับคือ Emma wants to find a new place to live นะ Emma ต้องการสถานที่แห่งใหม่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ Listen and complete her conversation with her friend Rachel นะครับฟังและทำบทสนทนาของพวกเขาให้สมบูรณ์ ซึ่งเธอกำลังพูดคุยกับ Rachel นะครับ Rachel บอกว่าไง Oh, there's a flat to rent in Medway Road นะครับมีแฟลตให้เช่าอยู่ถนน Medway. Is it big? นะมันใหญ่ไหม There's a big living room. There's นะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือ there is นั่นเองมีนะครับมีอะไรทำไมใช้ there is เพราะว่ามันมีคำว่า a ก็คือบอกให้รู้ว่ามีแค่ห้องเดียวนะมีห้องนั่งเล่นห้องใหญ่ห้องหนึ่งAnd there are two bedrooms นะครับและมีห้องนอนสองห้อง Great. What about the kitchen? นะครับแล้วห้องครัวล่ะ blah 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 a new kitchen นะครับอันนี้ก็เติมว่าที่หายไปคือคำว่าอะไรนะสักก็อาจต้องลองฟังจาก ไฟล์เสียง 4.2 นะครับ จุดๆๆห้องครัวใหม่ด้วย Really จริงเหรอ How many bathrooms blah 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 นะครับ จุดๆๆห้องน้ำกี่ห้องนะครับ blah blah just one bathroom นะครับ มีแค่ห้องเดียว blah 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 a garden จุดๆๆสวนไหมนะฮะคำตอบ no จุดๆๆ a garden จุดๆๆสวนแต่ but it's opposite the park นะครับ มันอยู่ตรงกันข้ามกับสวนสาธารณะเลย Oh, it doesn't matter then นะงั้นก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ It sounds great ฟังแล้วดูดีมากเลยนะครับก็เติมไปให้เหมาะสมก็จะเป็นลักษณะของการใช้ there is there are นั่นเองว่าคำที่หายไปนั้นเมื่อไหร่ควรจะเป็น there is หรือ there are นั่นเองนะครับแล้วกลับมาที่ grammar spot ซึ่งตอนนี้จะพูดถึงเรื่องของการแต่งประโยคในเชิง positive คือบอกเล่ากับ negative ในเชิงปฏิเสธก็ยังคงใช้ there is หรือ there are อยู่นะครับซึ่งจะตัวอย่างคือ there is a shower นะครับหรือจุดๆ there จุดๆ two bedrooms นะซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอะไรครับเป็น are นั่นเองเพราะมี 2 ชิ้นพอ negative หลักการตรงนี้เราน่าจะจำได้จากบทเก่าๆนะเวลาปฏิเสธก็คือการทำให้เป็นปฏิเสธโดยการเติม not หรือย่อเป็น n apostrophe t นะครับ there isn't นะไม่มีสวนหรือ there aren't any bookshelf ไม่มีชั้นหนังสือเลยนะซึ่งนี่ใช้คำว่า aren't เพราะว่า bookshelf เนี่ยเติม s นะครับพอเป็น question หรือคำถามนะครับมันก็จะเป็นของการย้ายตำแหน่งของ is หรือ are ไว้ด้านหน้านั่นเองนะครับ อย่างตอนนี้ dining room มีห้องทานอาหารไหม ซึ่งเป็นคำถามแทนที่จะเป็น there is ก็เป็น is there นะครับ is there a dining room คำตอบคือ yes there is มี หรือไม่มีก็ no there isn't. How many bathrooms แบบที่หายไปอย่างนี้ ก็ยังเหมือนเดิมครับเพียงแต่ย้ายตำแหน่งเอาไว้หลังสุดเพราะว่าเป็นการถามข้อมูลที่นอกจากการใช่หรือไม่ใช่ที่จะเป็น yes no ก็คือมี how many ขึ้นมา ก็เลยตามด้วยพอ bathroom มันเป็นพหูพจน์แล้วก็เป็น how many bathrooms are there นั่นเองนะครับคำตอบ there's one มีเช่นเดียวกันเลย there is นั่นเอง หรือถ้ามี two ก็เป็น there are two ถัดมานะครับข้อ 3 Look at the photo of the flat. Describe the living room นะดูภาพที่อยู่ของ flat นะครับ แล้วทำการอธิบายห้องนั่งเล่นนะครับเราใช้ there is there are นั่นเองนะครับ There is a big window มีหน้าต่างบานใหญ่เลย There are two แบบเติมลงไปมีอะไร2ชิ้นนะครับหลังจากนั้นก็มาที่ข้อ 4 นะครับ Ask and answer question about the flat ถามและตอบคำถามเกี่ยวกับ flat Is there มีไหมนะครับ Is there a shower นะครับมีฝักบัวไหม Yes there is. Is there a fridge นะมีตู้เย็นไหม Is there a dining room มีห้องทานอาหารไหม หรือ how many นะครับจุดๆตามด้วย are there สังเกตนะครับ how many เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการถามอันที่มากกว่าหนึ่งแล้วก็เราใช้ are there เสมอนะครับ ซึ่งคำตอบอาจจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ก็ได้แล้วแต่คำถามต้องใช้ how many นะครับ How many bedrooms are there นะครับมีห้องนอนกี่ห้องนะครับ How many bathrooms are there มีห้องนอนกี่ห้อง How many Parking spaces นะครับมีพื้นที่ในการจอดรถมากน้อยเพียงใด หรือมีหรือไม่มีก็คือแค่ are there any นะครับซึ่งถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่พูดถึงมันเป็นพหูพจน์นะใช้ are there. Are there any carpets นะครับมีพรมไหม Are there any bookshelves มีชั้นหนังสือไหมนะครับหลังจากนั้นก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ Are there any curtains นะครับมีม่านไหมนั่นเองก็ลองฟังแล้วก็ต้องตรวจสอบว่าที่คุณทำถูกไหมนะครับหลังจากนั้นมาที่พูดเรื่องของ preposition of place นะครับก็คือคำบุพบทที่ระบุสถานที่เขาบอกให้ดูภาพและ complete the sentence with correct preposition นะครับก็คือจากภาพนี้ให้ดูว่าเอาคำ preposition เหล่านี้เอาไปใส่ให้สมบูรณ์เหมาะสมนะซึ่ง in ในนะครับใช้สองครั้ง on อยู่บนนะสองสามครั้ง near ใกล้ๆนะครับ next ติดกับนะ at อยู่ที่ under อยู่ด้านล่างนะ above เหนือขึ้นไปนะครับ between อยู่ระหว่าง opposite ตรงกันข้าม inside ด้านในนะ outside ด้านนอก behind หรือ behind นะก็เป็นด้านหลังและ in front of ก็คืออยู่ด้านหน้านะครับภาพของถนน Med Road Medway Road นะครับลองดูตัวอย่างนะครับ ซึ่งข้อหนึ่งทำไว้ให้แล้ว The flat is in Medway Road. It's on first floor. ถนน flat เนี่ยตั้งอยู่บนถนนมาอยู่บนถนน Medway Road นะแล้วมันอยู่บนชั้นที่ 1 is on first floor. ข้อ 2 It's แปลว่า a sports shop and it's a cafe เนี่ยมาจุดๆๆกับร้านอุปกรณ์กีฬา และมันก็จุดๆๆกับคาเฟ่ด้วย Is จุดๆๆ the cafe and news agents นะครับมันอยู่จุดๆกับคาเฟ่แล้วก็ร้านขายหนังสือนะครับคือแผงหนังสือพิมพ์อะไรอย่างนั้นเองอ่ะ There's a post office blah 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 the flat มีที่ทำการไปรษณีย์จุดๆ flat ด้วย ข้อ 3 There's a dog มีสุนัขตัวหนึ่งจุดๆ the news agent นะครับจุดๆของร้านขายหนังสือ and there's a woman blah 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 มีผู้หญิงคนหนึ่งจุดๆ the news agent นะครับก็คือตรงมีผู้หญิงคนหนึ่งจุดๆของร้านหนังสือด้วย ข้อ 4 The park is blah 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 the flat นะครับสวนสาธารณะนั้นจุดๆ flat ข้อ 4 There's a bus stop มีป้ายรถเมล์จุดๆมี 3 คำเลยนะครับ The park gate นะครับ the park gate อยู่ตรงประตูของสวนสาธารณะนะครับ There are two people blah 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 bus stop มีคนสองคนจุดๆที่จอดรถประจำทาง 6 There's a bicycle blah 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 the road car นะครับมีจักรยานจุดๆถนนแล้วก็รถเติมคำให้สมบูรณ์ ข้อ 7 There's a playground มีสนามเด็กเล่น มีลานให้วิ่งเล่นจุดๆ the park สวนสาธารณะ and there's a girl blah blah swing มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจุดๆชิงช้าอยู่ ข้อ 8 There's a park bench นะมีเก้าอี้ยาวในสวนสาธารณะจุดๆต้นไม้นะครับ ก็ลองฟังนะแล้วก็ตรวจสอบคำตอบว่าคุณที่เติมมานั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับไปฟังที่ไฟล์ที่ 4.4 นะครับ ถัดมาในส่วนของ practice ครับ a nice place สถานที่ที่ดี ทำงานกับคู่หูของคุณนะครับ และ exchange เปลี่ยนข้อมูลระหว่างแฟลตทั้งสองแห่งนะครับ โดยให้ student A เนี่ยไปดูในโฆษณาของแฟลตในหน้าที่ 149 นะครับ ส่วน student B เนี่ยให้ดูโฆษณาในแฟลตอีกตัวหนึ่งที่หน้า 152 นะครับแล้วก็ทำการเปรียบเทียบโดยมาที่ข้อ 2 นะครับ draw a plan of your home นะเขียนแปลนบ้านของคุณนะแผนผังนั่นเองนะ แล้วก็โชว์แผนผังให้คุณแล้วก็อธิบายให้กับเพื่อนเพื่อนบ้านของคุณนะ In my living room ในห้องนอนของฉันนะ there is a แบบมีอะไรบ้างนะ The bathroom is next to นะครับห้องน้ำติดอยู่กับอะไรนะก็บรรยายมานะครับ